เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky คนดีคนเดิมนะครับ แต่วันนี้ อี พี พิเศษครับท่านผู้ชมทุนสี่ร้อย ใช้สอยอย่าง ไม่บรรยะบรรยังครับ มาดูกัน ทุนสี่ร้อยจะพาเราไปได้แบบเฉิดฉายได้ไกลหรือเปล่านะครับผมกับโรม่าไปเลยเบ็ดสิบสอง มาแบบตึงๆนี่ไงมาแบบตึงๆคุณดู ของดีทั้งนั้น ฉับแรกมาก่อนเลย แม่ ไม่อยากอยู่นานเลยว่ะ ขนาดนี้แล้ว โอ้ยนึกว่าฟันโดน หลบแบบดิจิมอน หมับเข้าให้อีกหนึ่งทีอุ้ย เฮ้ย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 มัน เกินปุยมุย อีกทีนึง โดนแต่ดาบอะครับ รอบนี้โดนแต่ดาบอะครับ ไม่มีโล่เลยดวงมีจริงๆว่ะ ของจริงของแท้ <laughs> ไม่น่าพูดเยอะเลยอะออกตัวแรงไง นี่ที่จริงเราเห็นได้เลยนะเห็นเลยไหม ปีหมุนแล้วเนี่ย จริงๆ ใจเย็นๆนะ อยากลองดูอะ เบ็ดสี่เบ็ดสี่ห้า สิบสี่หมุนคนดู กับตองแปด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  รู้เรื่อง มับ มับเข้าให้ มับเข้าให้ ไม่รอดก็ต้องร่วงเท่านั้นนะครับ มีอะไรให้สั่งเสียหรือเปล่า โลมาคุง เอาเอา อะไรครับเนี่ย ฟรีสปินจ่ายทีเดียวนี่อยากจะเชื่อเลย เนี่ยเนี่ยอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยวันนี้วันดีว่ะ วันดีวันดี ไอ้หนุ่ม โอ้โห โรม่า I love you วันนี้วันแรกเลย เพ่นดีกว่าครับท่านผู้ชมไม่อยากจะอยู่นานเดี๋ยวบานปลายครับ อี พี พิเศษจริงๆอืมเป็นยังไงแล้วคุณดูชอบหรือเปล่าล่ะ พอได้แอคครับท่านผู้ชมอ่ะรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวานเจี๊ยบ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน